You can put me
วันนี้นะคะกลุ่มเรานะคะจะได้นำ welcome drink นะคะที่มีชื่อว่า Orange sky ที่มีชื่อว่า Orange sky นะคะวัตถุดิบหลักของเรานะคะที่นำมานะคะก็คือส้มแล้วก็ มะนาวค่ะที่เราได้นำสองอย่างนี้มานะคะเพราะว่า เพชรบุรีเราค่ะได้มีชื่อเสียงในด้าน ความเปรี้ยวจากมะนาวท่ายาค่ะแล้วก็มีความหวานจากส้มด้วยค่ะวัตถุดิบของเราก็คือส้มนั่นเองค่ะที่ทำไมสาเหตุที่เราเลือก welcome drink นี้มานะคะที่อยากให้นึกถึงราชภัฏเพชรบุรีเราเพราะว่าราชภัฏเพชรบุรีเรานะคะมีความร่มรื่นแล้วก็สงบค่ะอยากให้ลูกค้านะคะหรือใครที่เดินทางมาโรงแรมราชภัฏเพชรบุรีของเราค่ะได้ชิมรสชาติที่มีความสดชื่นค่ะแล้วก็รู้สึกสดชื่นเมื่อเวลาเดินทางมาเหนื่อยๆนะคะเราได้ชิมรสชาติน้ำของเราที่เตรียมมาก็รู้สึกว่าหายเหนื่อยนั่นเองค่ะวันนี้นะคะเราก็มีมาให้ อาจารย์ชิมนะคะเป็นสองรสชาตินั่นเองค่ะ
ค่ะโดยอุปกรณ์เป็นแก้วล็อกนะคะ แล้วก็จะมีเขียงค่ะ แล้วก็ไม้บด ช้อนบาร์แล้วก็จิ๊กเกอร์ค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะมีสไปซ์ค่ะ โซดาค่ะ น้ำเชื่อมค่ะ น้ำส้มกล่องค่ะ น้ำส้มลูกมะนาวและเกลือเล็กน้อยค่ะ
และเราค่ะ
You still gotta think about me, want someone to
เราก็จะนำมะนาวนะคะมาครึ่งลูกค่ะ
Take you all night for the rest of your life, but until you change your mind, you can put me on airplane mode. You still gotta think
แล้วเราก็ใส่แก้วเลยนะคะ
I never thought I'd
หลังจากนั้นนะคะเราก็จะเอาน้ำเชื่อมค่ะ 30 ml
Never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggling, I'm all good.
แล้วก็ใช้ไม้บดนะคะ
Airplane mode. You still gotta think about me, want
พอให้น้ำออกมาค่ะ
hold. You still gotta think about me. Take you all night for the rest of your life, but until you change your mind,
พอใส่น้ำแข็งเสร็จแล้วนะคะเราก็จะมาใส่วอดก้าค่ะ 30 ml นะคะ แล้วก็ใส่โซดานะคะ
I never thought I'd feel like this.
45 ml
Never thought I could, yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love like I should, and no more struggle.
แล้วเราก็จะตกแต่งด้วยส้มชิ้นนะคะ
Feel like this, feel
ใส่ตกแต่งด้านในค่ะ
You can put me
อันนี้เสร็จเรียบร้อยนะคะ เมนูแรกค่ะ เมนูต่อไปนะคะ
Gotta think about me, want someone to hold. You still gotta think about me. Take you all night for the rest of your life. But until you change your mind, you can put me on airplane.
ใส่มะนาวครึ่งลูกค่ะ
Still gonna think about me. I never thought I'd feel like
ก็ น้ำเชื่อม 30 ml นะคะ
I never thought I could. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time
แล้วก็บดค่ะ
I should, and no more struggling. I'm all good. Get me on airplane mode.
แล้วก็ใส่เกลือเล็กน้อยนะคะ
Someone to hold. You still
จากนั้นนะคะ เราก็จะใส่น้ำส้ม
got night for the rest of your life. But until
น้ำส้ม 60 ml นะคะ
you put me on airplane mode, you still gotta think about me.
แล้วก็ใส่สไปซ์นะคะ 30 ml ค่ะ
I never thought I'd feel like this.
แล้วก็คนนะคะ
Never thought I could. Yeah. I never thought I'd be on my shit, be on mine. I'm spending my time in love
เสร็จเรียบร้อยค่ะอย่างที่สอง
struggling. I'm all good. Yeah. I never thought I'd feel like this, feel like this.